แมงเม่าบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อืม วิธีการกินสมุนไพรให้ง่าย ให้แซ่บกินแบบนี้ค่ะ เอาไปต้มใส่ปลาต้มใส่ไก่ต้มใส่อึ่งก็ได้ค่ะต้มใส่กบก็ได้ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel ค่ะมื้อนี้นะคะอร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องนะคะ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบการเฮ็ดอาหารนะคะ อยู่ในนี้คือนะคะต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ ยอดมะขามอ่อนนะคะ ซึ่งสมุนไพรของเราจะเป็นยอดมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนนั่นเองนะคะพี่น้อง ซึ่งในต้นคลิปอร่อยลั่นทุ่งถ่ายให้เบิ่งแล้วนะคะ ตอนสิเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้องอร่อยลั่นทุ่งก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว แต่ว่าในรูปแบบมื้อนี้คือ เราสามารถนำมาประกอบประกอบอาหารโดยบ่ต้องไปต้มเอาแต่ใบมะขามไหมคะพี่น้องใส่เป็นอาหารประกอบอาหารกินเลยค่ะนี่น้ำสมุนไพรเลยค่ะนี่พี่น้องที่เป็นน้ำน้ำนี่อันนี้คือเป็นน้ำสมุนไพรที่เราสิมา อ่าบอกสรรพคุณมื้อนี้นะคะ ซึ่ง อ่าสิทั้งกินทั้งเว้าเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตซิมซะก่อนเด้อแซ่บบ่ อืมส้มอำลำแซ่บน้ำใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โดยมื้อนี้นะคะ สมุนไพรของเราจะเป็น ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะจักไข่บ่ไข่ดอกพี่น้องเอ้ย
สมุนไพรสูตรนี้เนาะ
ค่ะ เขาจะมีสรรพคุณอย่างแน่ว่าติค่ะ เขาจะมีสรรพคุณเนาะค่ะ เป็นยาขับเสมหะแก้ไอแก้หวัดเนาะค่ะแล้วก็รักษาฝีในมดลูกบำรุงสายตาฟอกเลือดแล้วก็ยังเนาะค่ะ ซอยเกี่ยวกับเรื่องอ่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆนำพี่น้อง เขาจะซอยในเรื่องนี้ได้ค่ะ ซึ่งนะคะ บ่ได้ยากมากมายอิหยังค่ะ แค่เราเอามาเฮ็ดเป็นอ่ากับข้าวก็ได้ค่ะ กินง่ายอีกต่างหาก ถ้าไผบ่อยากเฮ็ดเป็นกับข้าวนะคะก็ต้มกินตั้งแต่ น้ำใบมะขามก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็สิกินบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม แล้วเวลาผมขออยากกินเป็นน้ำหมอเป็นน้ำค่ะ ซึ่ง ใบมะขามอ่อนนี่เนาะค่ะ คนจะรู้จักกันทั่วไปเนาะค่ะ เขาจะเป็น ยอดของใบมะขามอ่อนเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ให้ใส่ยอดเท่านั้นค่ะ อืม แซ่บ แล้วเราต้มเองนะคะพี่น้อง ขออนุญาต ปั่นข้าวเหนียวใส่จักคำแซ่บๆคำใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวเหนียวค่ะ วิธีการกินสมุนไพรให้ง่าย ให้แซ่บกินแบบนี้ค่ะ เอาไปต้มใส่ปลาต้มใส่ไก่ต้มใส่อึ่งก็ได้ค่ะต้มใส่กบก็ได้ ใบมะขามอ่อนค่ะ อื ช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง อึ่งก็ออกจะมา เอาแล้วถึงไปซื้อมากินได้เนี่ยเพราะว่าบ้านเราถึงฝนตกแต่ว่าอึ่งบ่ออกค่ะฝนตกค่อย อืม อืม น้ำใบมะขามอ่อนนี่พี่น้อง สมุนไพรเน้นๆในนี้ยังมีข่ากับตะไคร้อีกด้วยค่ะสรรพคุณก็หลายเฮือนค่ะ แก้มือชาเท้าชานี่สบายเลยค่ะเมนูนี่สูตรนี้ได้คือมือชาเท้าชาก็ได้นะคะสูตรนี้น้ำใบมะขามอ่อนนี่ แซ่บๆเหมือนกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกวิธีการ กินสมุนไพรนะคะว่ากินจากมือค่ะการกินสมุนไพรน้ำใบมะขามอ่อนนะคะเขาจะกินจากมือว่าติค่ะพี่น้อง ให้กินเนาะค่ะต่อเนื่อง สิบสี่ถึงสามสิบมื้อนะคะพี่น้อง โดยนะคะผู้ใดที่เป็นไขมันพอกตับแนะนำว่าให้กินสามสิบมื้อนะคะพี่น้องสูตรนี้จะซอยไขมันพอกตับได้ค่ะจะไปล้างจะไปชะล้างไขมันที่พอกอยู่ตับแม่พี่น้องให้ออกให้อ่า ลดน้อยลงหรือว่าอาจจะหมดทั้งหมดอาจจะไม่มีเลยจังซี่ไหมคะพี่น้องซึ่งขันสมมุติเฮาบ่ต้มในอาหารบ่เอาไปเฮ็ดหุงหาอาหารบ่ได้เอาไปประกอบอาหารเฮาจะใส่ ใบมะขามอ่อนหนึ่งกำมือน้ำหนึ่งลิตรต้มเดือดปิดแก๊สค่ะพี่น้อง จิบกินอุ่นๆค่ะพี่น้องเช้าแลงก่อนอาหารสิบห้านาทีค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ค่ะเอา หาอึ่งไข่กันนะพี่น้องอึ่งไข่อยู่ไสน้อหลานคือว่ามีอึ่งไข่อยู่คือบ่เห็นจักตัวบัดทีนี้ ถือเขาตัวแล้วดิ หลานหลานไปไต่อึ่งมาค่ะไปขอซื้อน้ำหลานเอาค่ะพี่น้อง บ่มีบ่มีจักตัวเลยพี่น้อง อืม นี่ค่ะ อืม แมงเม่าบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อืม ขออนุญาตจ้ะค่ะอาจจะมุ่มมากมั้งนะ เอาเลยถุงมายำดูอึ่งค่ะ อืมสมุนไพรเน้นๆข่าอ่อนก็กินลงไปพี่น้อง สมุนไพรคือกันค่ะเนี่ย ข่าอ่อนตะไคร้ ใบบักกูดใส่เบิดค่ะพี่น้องอยู่ในนี่นี่เบิดค่ะ อืม ข้าวขาวข้าวนี้ มีแก้วบักพริกดิบแซ่บๆน้องเอาลองถุงเฝ้าค่ะ ไปย่ามหาอึ่งไข่พี่น้องบ่พอจักตัวเลย ถือล้านตัวหรอ บ่มีบ่มี <laughs> หาเบิ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่งกันพี่น้อง โอ้ยบ่ไข่จักตัวพี่น้องบ่มีอึ่งไข่เลย อืม เปื่อยดีค่ะ อืม เปื่อยดีขนาดพี่น้อง โดยเนาะค่ะพี่น้อง การเฮ็ดสมุนไพรแต่ละครั้งเวลาเราไปเก็บใบมะขามอ่อนมาเนาะค่ะเราต้องล้างออกดีๆซะก่อนเด้อค่ะเพราะเขาจะมีอัน อ่าขี้มีเพลี้ยไหมคะมีอันพวกไอ้ ที่มันเป็นไอ้จับ ใบไม้ใบหยังเนี่ยค่ะพวกผักหญ้าอิหยังซี้ล่ะเราต้องล้างออกก่อนทุกครั้งเด้อพี่น้องสิมีเพลี้ยมีหนอนค่ะพี่น้อง เขาอาจจะมาไข่ใส่ใบมะขามจั่งซี้ก็ได้นะคะพี่เราต้องล้างออกซะก่อนค่ะพี่น้อง กะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอร่อยทุ่งสิเว้าเป็นภาษากลางนำเด้อค่ะ วันนี้นะคะอร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากอีกแล้วค่ะวันนี้จะเป็นสมุนไพรใบมะขามอ่อนนะคะซึ่ง ใบมะขามอ่อนช่วยอะไรได้บ้างนะคะใบมะขามอ่อนเราจะสามารถนะคะเอาไปต้มใส่อาหารประกอบอาหารก็ได้ต้มปลาต้มอึ่งต้มไก่หรือว่าต้มอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้ค่ะซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีการกินที่กินได้เยอะมาก เราจะกินนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะอันนี้คืออร่อยลั่นทุ่งทำเป็นตัวอย่างให้ดูคือต้มอึ่งมะขามอ่อนนะคะนี่ ใช้ใบมะขามอ่อนหนึ่งกำมือน้ำหนึ่งลิตรต้มเดือดปิดแก๊ส กินวันละสองครั้งก่อนอาหารสิบห้านาทีนะคะครั้งละหนึ่งแก้ว ถ้าสมมุติไม่กินแบบนี้ก็คือกินแบบต้มเพียวๆค่ะแต่ทำแบบนี้จะสามารถกินได้เยอะกว่านะคะซึ่ง สรรพคุณของใบมะขามอ่อนนะคะเขาจะช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆบำรุงสายตาฟอกโลหิต แก้ไอแก้หวัดนะคะขับเสมหะแล้วก็นะคะยังช่วย ไขมันพอกตับนะคะสมุนไพรสูตรนี้นะคะเป็นสมุนไพรบ้านๆที่ทุกคนสามารถหาได้ง่ายมากนะคะ ซึ่งจะเป็นยอดอ่อนๆของใบมะขามเท่านั้นนะคะไม่ใช่ยอดแก่นะคะเป็นยอดอ่อนๆเท่านั้นนะคะซึ่ง ถ้าใครประกอบอาหารก็จะกินแบบนี้เลยค่ะกินเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่แนะนำว่าวันถัดไปให้ต้มใบเพียวๆกินต่อเนื่องนะคะอันนี้คือถ้าประกอบอาหารก็คือจะกินได้ประมาณวันสองวันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือ น้ำใบมะขามอ่อนนะคะซึ่งเรานำมาประกอบอาหารค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะสรรพคุณเพียบค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะก็อร่อยลั่นทุ่งก็มาเฮ็ดสมุนไพรใบมะขามอ่อนให้พี่น้องได้รู้จักนะคะว่าสรรพคุณของเขานอกจากจะประกอบอาหารได้แล้วกินเพียวๆแล้วเป็นยาแล้วยังซอย โรคต่างๆสรรพคุณที่คนบ่รู้จักและคนมองข้ามนะคะอืมอร่อยลั่นทุ่งก็เฮ็ดเป็นเมนูต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ในสูตรมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะเฮ็ดให้เฮานะคะ กินง่ายขึ้นแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้องเป็นอาหารเป็นอ่าในกับข้าวในมื้อนั้นๆเนาะค่ะ หาอึ่งไข่กับบ่มีตัวพี่น้องเอ้ยถึกตัวแล้ว ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะนี่ ส่วนพี่น้องนะคะมากินต้มอึ่งต่อนำกันค่ะสำหรับมื้อนี้สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ กัดอึ่งกันนะพี่น้อง อืม อืม ไปพี่น้องแซ่บๆกันค่ะ